สบายเลย
คือตัวของเจนนี่
มันเป็นแฟชั่นมาก ผมต้องบอกว่ามันมีหลาย ๆ ชิ้นงานที่ส่งเข้ามาแล้วผมชอบมากเลยพี่แอบว่าไง
ใหญ่ลงแค่ล้ออย่างเงี้ยไม่มีผลเรื่องของเราไม่ได้ขยายเรื่องของเฟรมหรือ body
ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรไหม
ผมอยากทำให้ รถฟีโน่เนี่ยดูมีความเป็นรุ่นใหญ่ครับ ผมมีแรงบันดาลใจมาจากพวกรถตำรวจฝรั่งนะ
ส่วนของนัทเนี่ยขอโทษนะฮะนิดนึงสีมันป๊าดมากเลยอะ
ผมแซมไม้เข้าไปให้มันรู้สึกดูแบบไม่ดูธรรมดาเกินไป
ครับแต่ทำไมพอฉันมองหันไปเอ๊ะทำไมถึงเริ่มชอบผู้ชนะนี่เลยครับการออกแบบรถจักรยานยนต์โครงการ All About Design by Fino นะครับ
ชอบยางนะ ลุยๆดีอ่ะ
ครับผมแต่ยางอย่างนี้นี่ขี่ทางเรียบนี่ มันจะลื่น
ของผมนะครับ
ครับผม
ดีไซน์ให้รถมันดูค่อนข้างสปอร์ตล้อก็เปลี่ยนเป็นล้อ กึ่งวิบาก
มีโลโก้ก้านคอขับมีโลโก้โจอี้บอยที่สำคัญเลยคันนี้มันเหมือนกับเครื่องยืดออกมาใช่ไหม
ผม ยื่นล้อหลังออกมาครับ
นี่แหละมันแจ๋วตรงนี้เก๋คนละแบบครับ
เราต้องเอาจุดเด่นมาสร้างกับตัวรถใหม่อีกทีนึง
มาประมาณ 80% จะเป็นสีฟ้าทั้งหมด แล้วก็สีฟ้ามาว่าคุณจินี่ชอบเลี้ยงสุนัข
ถูกต้องค่ะเนี่ยที่เลือกเนี่ยเพราะอย่างนี้เลยนะ
เวลาคุณจินี่ขับฟีโน่ไปที่ไหนใช่ไหมครับก็จะได้เอาน้องหมานั่ง
ถูกต้องกำลังจะพูดเลยว่าให้เอาน้องหมานั่งไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
สไตล์ cubism ซึ่งทำเป็นคล้าย
อ๋อเหมือนกับเป็นแบบเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมครับคล้ายงาน
ดูเป็นสามมิติใช่ไหมเห็นไหมนี่ไงนี่ไง
ก็อีกแนวคิดหนึ่งที่จะทำให้รถของคุณเจนนี่ต้องโดดเด่นไม่เหมือนใคร
จริงแต่
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าฟีโน่ของผมที่จะพรีเมียมเนี่ยมันจะออกมาหน้าตายังไงนะพี่นะ
ผมกับพี่ดมจะกับเก็บไปคิดกันเพื่อเดี๋ยวเรามาดูของจริงว่าเสร็จออกมาเป็นไง
All about design by Fino.